วันนี้ผมมารอการฟังเสวนานะฮะ เกี่ยวกับเรื่องคาร์บอนเครดิตนะฮะในงาน Thai Up Fair 2024 มหกรรมส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยและนวัตกรรมนะ จะมีวันนี้วันที่ 25 กันยาเนี่ยจะมีหัวข้อเสวนา Journey to Impact Low Carbon City สระบุรีโมเดลนะครับ งานจัดขึ้นวันที่ 24-26 นะที่พารากอนฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน นะฮะ ก็การเดินทางก็ ผมเดินทางมาจากอยุธยานะ ภาชีมาลงสถานี หัวลำโพงนะฮะแล้วก็ ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินก็ได้แต่ผมอยากไปรถโดยสารนะ ก็ไปสาย 40 นะไปเดิน ไปขึ้นที่หน้าเซเว่น หลังจาก